เอาละประเด็นที่ 4 นะลูก คลิปที่ 2 part ที่ 2 แล้วเนาะอ่ะโอเค ประเด็นที่ 4 ที่เราจะต้องมาคุยกันนะคะลูกก็คือเซตที่เท่ากันกับเซตที่เทียบเท่ากัน โอเคสองอย่างเนี้ยสองแบบเนี้ยต่างกันอย่างไรโอเคเซตที่เท่ากันนะคะลูก ใช้เครื่องหมายเท่ากับเนาะส่วนเซตที่เทียบเท่ากันเนี่ยเขาจะใช้เป็นเครื่องหมาย ยึกยือเหมือนตัวหนอนแบบนี้ โอเคนะคะอ่ะทีนี้ลูก ขอเอาสีอะไรดีล่ะสีม่วงแล้วกันโอเค เซตที่เท่ากันเวลาเราจะดูว่าเซตสองเซตนั้นอ่ะ มันจะเท่ากันได้จะเท่ากันได้อย่างไร ให้หนูเช็คเงื่อนไข2เงื่อนไขด้วยกันคือ1จำนวนสมาชิกจะต้องเท่ากัน โอเคปะจำนวนสมาชิกจะต้องเท่ากัน โอเคแต่ยังไม่จบลูกพอจำนวนสมาชิกเท่ากันแล้วต้องมีสมาชิกเหมือนกันทุกตัวนะคะลูก ทุก ตัว โอเคไหมทุกตัวถ้าแบบไม่เหมือนกันเพียงตัวใดตัวหนึ่งก็ถือว่า มันไม่เท่ากันทันที เก็ตปะโอเคแล้วคำถามเซตที่เท่ากัน มันแตกต่างยังไงกับเทียบเท่ากันคะ เทียบเท่ากันอ่ะคือให้เช็คเงื่อนไขว่าจำนวนสมาชิกเท่ากันเนี่ย ก็พอแล้ว แค่จำนวนสมาชิกเท่ากันพอเท่ากันปุ๊บจบเลยไม่สนใจเลยว่าจำนวนสมาชิกจะมีอะไรบ้าง ขอโทษสมาชิกจะมีอะไรบ้างแค่จำนวนสมาชิกเท่ากันเทียบเท่ากันทันที โอเคปะหลายคนยังงงอยู่เรามาลองดูตัวอย่างลูก ลองดูนะ ถ้าสมมติว่าครูให้เซต A เซต B แล้วก็เซต C หนูลองสังเกตเซต A ก่อนเซต A นะลูกเขาบอกว่าเซต A เนี่ย คือ y โดยที่ y เนี่ยเป็นจำนวนอะไรนะ อันนี้เรียกว่าจำนวนอะไรนะ จำนวนนับเก่งมากจำนวนนับที่อยู่ระหว่างอะไรเอ่ย3ขอโทษ1ถึง3ถูกปะแกก็คิดก่อนจำนวนนับที่อยู่ระหว่าง1ถึง3อ่ะมีอะไรบ้างอ๋อมีเลขเดียวเว้ยคือเลข2ท่านนะถ้าดูเห็นแบบเนี้ยสังเกตครูถาม A กับ B อ่ะเท่ากันเปล่า ถามนะ A กับ B เท่ากันหรือเปล่า 1 A มีสมาชิก1ตัวเห็นปะ B ก็มีสมาชิก1ตัวโอเคเงื่อนไขแรกผ่าน หนูก็มาเช็คเงื่อนไขที่2เว้ย เงื่อนไขที่2เนี่ยแกก็ดูอ้าว A กับ B อ่ะมีสมาชิกเหมือนกันเลยคือเลขอะไร คือเลข2แสดงว่า A อ่ะ เท่ากับ B แค่นี้เอง ง่ายมากเรื่องราวง่ายมาก และครูถามต่อนะ A B และ C เท่ากันหรือไม่ แกลองสังเกตโอเคจำนวนสมาชิกอะเท่ากันเว้ย ถูกปะ ขอโทษเอาใหม่นะ B กับ C อะเท่ากันไหม B กับ C อะเท่ากันไหม ซึ่งแกบอกว่าเฮ้ยครู B อะก็มีสมาชิก1ตัว C ก็มีสมาชิก1ตัว ถูกปะเฮ้ยตรงกับเงื่อนไขที่1เลยเนาะแต่อย่าลืม การที่มันจะเท่ากันจะต้องมีสมาชิกเหมือนกันทุกตัวหนูก็ลองสังเกต2เหมือนกับนกแก้วปะล่ะ บ้าใครตอบเหมือนก็บ้าแล้วลูกไปเข้าห้องน้ำไปลูกไปกินน้ำขี้นะคะลูก เนี่ยแค่นี้หนูก็ตอบได้แล้วว่า B กับ C ทำไมกันนะ ไม่เท่ากัน โอเคนะแต่พอมันไม่เท่ากันปุ๊บคำถามต่อแล้วเทียบเท่ากันเปล่า เทียบเท่ากันไหมหนูก็ลองเช็คอ๋อ B อ่ะ B สมาชิก1ตัว ถูกปะ B มีสมาชิก1ตัว C ก็มีสมาชิก1ตัวเฮ้ยตรงกับเงื่อนไขอะไร เทียบเท่ากันทันที ถูกเปล่าแสดงว่า B อ่ะ จะเทียบเท่ากับ C นั่นเอง ทันปะเพราะว่า B เจออะไรกันมีจำนวนสมาชิกเท่ากัน เท่ากันนั่นเองซึ่งหนูก็ต้องสังเกตอ๋อครูปอคะ A ก็มีสมาชิก1ตัวนะคะ แสดงว่าเซต A ก็ต้องเทียบเท่ากับเซต B และเทียบเท่ากับเซต C ด้วยถูกไหมคะ ถูกเลยค่ะลูกหนูเข้าใจถูกแล้วการที่หนูเช็คว่ามีจำนวนสมาชิกเท่าไหร่ก็สามารถตอบได้เลยว่ามันเทียบเท่ากัน เคลียร์นะเรื่องเซตที่เท่ากันกับเซตที่เทียบเท่ากันถ้าแยกออกข้อสอบพวกนี้ ออกข้อสอบถูกผิดเหมือนเดิมนะคะก็ เรื่องนี้ก็เคลียร์แล้วจบไม่ยากอะไร โอเค อ่ะไปต่อเลยเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกานะคะเวลาเก่งมากค่ะลูกขอบคุณมากที่แก้ให้ ทีนี้ที่ออกแน่นอนสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะลูกคือเรื่องสับตะไคร้หรือ subset ลูก subset นะคะ subset คืออะไร subset มันคือเซตย่อยๆเว้ยคือมันมีเซตใหญ่ แล้วก็พูดแบบเซตใหญ่ก็จะมีเซตย่อยๆอีกทีหนึ่งเช่นถ้าครูพูดถึงเซตของหมู คิดตามนะเซตของหมู เซตของหมู ถูกปะหมูมีหลายพันมากเว้ยในโลกเนี้ยถูกเปล่าแต่ทีเนี้ยครูบอกว่าหมูคุโรบุตะ คุโรบุตะ หมู อะไรอีกหมูภูลิน ภูลินหมูบินอวกาศเคยได้ยินไหมลูก เป็นหมูปะเป็นแต่ครูพูดถึงแค่2เซตเนี้ย สังเกต มันก็คือหมูปะวะถูกปะแสดงว่าหมูคุโรบุตะและหมูภูลินเป็น subset ของ หมู่เว้ย ทันนะทันนะมันคือเซตย่อยๆนั่นเองคือสิ่งที่เราพูดย่อยๆลงมานะคะซึ่งเวลาเราเขียนสัญลักษณ์ค่ะลูกสัญลักษณ์เนี่ยเขาจะใช้เป็นตัวเหมือนตัว C ยาวๆนะคะวิธีการเขียนก็คือมันจะมีเซต2เซตเป็นสับเซตกันก็คือ A เป็นสับเซตของ B แผนภาพเวนออยเลอร์นะลูกเวลาเราใช้ เราจะใช้เป็นเซตแกคิดแกที่กูบอกว่าเซต A อ่ะมันเป็นอะไรที่ย่อยลงมาถูกปะแสดงว่าเซต A อ่ะ จะต้องอยู่ใน B เสมอ โอเคปะเซต A มันจะต้องอยู่ใน B ทุกตัวนะเช่นสมมุติ เอางี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน โอเคนะคะดูจำไว้เลยว่าฝั่งขวามือจะใหญ่กว่าฝั่งซ้ายมือเสมอ อันนี้คือสับเซตอ่ะสิ่งที่ต้องรู้จริงๆอ่ะมันมีสมบัติที่ต้องรู้อยู่ในการทั้งหมด4ข้อแต่ครูเน้นแค่2ข้อละกัน2ข้อข้อแรก เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตพูดตามค่ะเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตแกจำไว้เลยถ้าแกเจอเครื่องหมายสับเซต และแกเจอเซตว่างถูกเสมอเว้ย โอเคนะโอเคนะเคลียร์นะประเด็นที่1 2ตัวมันเองก็จะเป็นสับเซตของตัวเองเหมือนกันเช่นถ้าครูบอกว่าเซตของ2 1เป็นสับเซตของ2 1ถูกไหมถูกไม่ได้ผิดอะไรถูกเปล่าเพราะว่าตัวเองเป็นสับเซตของตัวมันเองอันนี้คือสมบัตินะครับลูก สมบัติที่หนูต้องรู้ โอเคนะเคลียร์ประเด็นนี้เคลียร์ทีนี้ลูกเวลาเราจะทำเนี่ยเวลาโจทย์เขาหาเนี่ยเขาจะให้ดูดึกเว้ยว่าเอ้า cancel ให้ดูดึกเว้ยว่า สับเซตที่เป็นไปได้ทั้งหมด คืออะไร พูดง่ายๆก็คือดูจะต้องคิดทุกแบบ ที่อาจจะเป็นสับเซตได้ โอเคไหมคะถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันมีกี่ตัวเราจะใช้สูตรนี้ลูกสับเซตเท่ากับ2ยกกำลัง n เมื่อ n คือจำนวนสมาชิก ไฮไลท์จนกว่ากระดาษดูจะเปื่อยลูก ไฮไลท์ไปค่ะตรงเนี้ย ระบายวนไปค่ะ ไม่ออกข้อสอบ ให้ครูผู้ชายในโรงเรียนทางโรงเรียนมารุมข่มขืนฉันได้เลย โอเคนะเพราะว่าคุณเป็นคนพิมพ์เองคุณเป็นคนออกเองออกแน่นอน โอเคนะคะแต่ข้อหนึ่งโอเคเนาะอ่ะทีนี้เรามาลองดูแล้วเวลาเอาไปใช้มันจะไปใช้ยังไง ดูนะคะคืออันดับแรกดูก็ต้องเช็คก่อนอย่างสมมติว่าครูให้หา ว่าเซต A อ่ะมีสับเซตทั้งหมดเท่าไหร่ นะคะอันดับแรกดูก็ต้องคิดก่อนแล้วว่า A อ่ะมีสมาชิกกี่ตัวจำได้ปะการเช็คมีสมาชิกเช็คยังไง เช็คยังไงเราก็เปิดกล่องมองเป็นกล่องเปิดกล่อง A ปุ๊บอ่ะแกเจออะไรบ้างแกเจอ1แกเจอ2แล้วแกก็เจอกล่องอีกใบหนึ่งที่มี3 4อยู่ข้างในนับเป็น1ถูกปะแสดงว่าเซต A อ่ะมีสมาชิกทั้งหมด3ตัวเว้ย โอเคนะ ต่อนะ พอเซต A มีสมาชิก 3 ตัว จากสูตรว่าไงนะ ใช้สูตรว่า 2 ยกกำลัง n โอเคไหมเมื่อ n คือจำนวนสมาชิก ดังนั้นสับเซตทั้งหมดที่เป็นไปได้เนี่ย หนูก็เอา 2 ตั้ง แล้วเอาไปยกกำลังด้วยจำนวนสมาชิก นั่นก็คือยกกำลัง 3 นั่นเอง 2กำลัง 3มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก บางคนบอก 6 นะคะลูก ไปขี้นะคะลูกห้องน้ำว่างนะคะลูกเปิดประตูห้องน้ำไปลูก ดมขี้นะคะลูกจะได้สดชื่นขึ้นนะคะ เท่ากับ 8 ตัวนั่นเอง โอเคนะ ทีนี้หนูตอบได้แล้ว อ๋อครูสับเซตทั้งหมดมี 8 ตัวคำถามมีอะไรได้บ้าง วิธีการเช็คคิดที่ง่ายที่สุดเว้ยว่าสับเซตอ่ะมันมีอะไรบ้างแบบไม่ให้พลาด ฟังนะ เวลาเราเขียนจริงๆเนี่ยอีฟากเนี้ยแกไม่ต้องเขียนไว้มาในข้อสอบ โอเคปะเคลียร์นะ แต่ทีเนี้ยเวลาเราดูให้เราคิดว่าเหมือนเอาอ้าวหาย โอเค ให้เราคิดแบบมีสมาชิก0ตัว มีสมาชิก1ตัว มีสมาชิก2ตัว เซตที่มีสมาชิก3ตัว จากเซตที่เราเห็น ตัวนี้ถัดมาอันดับแรกคิดก่อนสับเซตที่มีสมาชิก0ตัวได้แก่อะไรลูก ได้แก่เซตว่างดูรู้ได้ยังไงนี่ไงคะสมบัติเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตเก่งมากค่ะลูก ก็คือเซตที่มีสมาชิก0ตัวได้ละ1ตัว ต่อนะเซตที่มีสมาชิก1ตัวดูจะทำยังไง ให้ดูเอาสมาชิกตรงนี้เว้ยไอ้ระหว่างคอมมามาเขียนเว้ย1 2โอเคปะแต่แกจำไว้สับเซตคือเซตย่อยหนูจะต้องตอบเป็นเซตถ้าตอบมาอย่างนี้ผิดนะคะลูกหนูเลยต้องใส่เป็นเซตให้ด้วย เติมปีกกาเข้าไป เติมปีกกาเข้าไป ใส่คอมมาระหว่างกลาง ใส่คอมมาระหว่างกลาง ได้แล้วเซตที่สับเซตที่มีสมาชิก1ตัว คือเซตของ1เซตของ2เซตของ3 4ทันนะทันนะ โอเคไปนึงนะคะลูก เซตของ1 2แล้วก็ปึ๊บปึ๊บโอเค ทีนี้ดูก็คิดแบบเซตที่มีสมาชิก2ตัว <coughs> เซตที่มีสมาชิก2ตัวเนี่ย เดี๋ยวครูขอลบซีกฝั่งนี้นะลูก <coughs> เวลาหนูคิดเหมือนหนูต้องเอาไอ้สมาชิกทุกตัวในเนี้ยมาลองจับคู่ให้ครบทุกแบบเว้ย จับคู่ยังไง สมมติว่าครูลองคิดดูว่าสมาชิกตัวหนึ่งอะถ้าตัวหนึ่งเป็น1ตัวหนึ่งเป็นอะไรได้บ้าง ตัวหนึ่งก็อาจจะเป็น2ก็ได้ ถูกปะอีกตัวหนึ่งก็อาจจะเป็น3 4ก็ได้ ต่อนะ แล้วถ้าสมมติว่าตัวหนึ่งเป็น2ล่ะ ตัวนี้คำถาม และจะไปจับคู่กับใครได้บ้าง จับคู่กับ1ได้ปะ จับคู่กับ1ดูคิดตามกูนะเซต1 2กับเซต2 1เหมือนกันปะ เหมือนกันปะ เหมือนถูกปะเพราะว่าสมาชิกตัวเนี้ย สามารถสลับที่ได้หมดเลย ทันเนาะโอเคเนาะ ครูก็เลยบอกว่า1 2กับ2 1อ่ะเหมือนกันหนูก็เลยต้องเอา2อ่ะไปจับคู่กับ3 4ต่อนะหมดยัง บางคนบอกเอา3 4ตั้งเอา3 4ไปจับคู่กับใครลูกจับคู่กับ1ซ้ำปะ ซ้ำกับตัวนี้ปะซ้ำไปจับคู่กับใครลูกจับคู่กับ2ซ้ำปะซ้ำดังนั้นหมดแล้วลูกครูก็เลยได้ว่าเอามาเขียนค่ะมันคือเซตของ1 2เห็นปะ โอเคไหมเซตที่มีสมาสับเซตที่มีสมาชิก2ตัวก็คือมีเซตของ1 2เซตของอะไรอีกเซตของ1และ3 4ทันปะ โอเคนะต่อนะแล้วก็เซตของ2และ โอเคนะเคลียร์นะ และทีนี้เซตที่มีสมาชิก3ตัวโอเคลืมเล่าให้ฟังเนาะเวลาเราคิดดูสังเกตว่า A อ่ะมันมีสมาชิก3ตัวใช่ปะดังนั้นสับเซตที่แบบ maximum อ่ะ ก็คือเซตที่มี3ตัวนั่นเองหรือถ้าหนูจำได้มันก็คือตัวใครลูก ตัวมันเองตัวมันเองหนูก็เลยทำไมฮะลอกตัวเองมาก็คือเซตของอะไรฮะ1 2แล้วก็เซตของ3 4หรือตัวมันเองตัวเองนั่นแหละจบแล้ว ถ้าใครยังงงนะเว้ยเรื่องเนี้ยแกย้อนกลับไปดูใหม่นะตอนเนี้ยคือครูไม่ไหวแล้วเว้ยร่างอ่ะร่างคือมันแบบมันควรจะกินยาแล้วนอนแล้วเว้ยแต่ครูยังทำคลิปให้แกอยู่เลยอ่ะมันก็เลยอาจจะแบบดูงงๆหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครไม่ทันแกลองแบบ ลองย้อนกลับไปดูใหม่หรือลองดูตอนเช้าอีกรอบนึงหรือถ้าไม่เข้าใจอ่ะตอนเช้าเจอครูอ่ะลองถามดูก็ได้ว่ามาทำยังไงโอเคปะ อันเนี้ยจบนะการหาสับเซตทั้งหมด มันออกเป็น1ข้อใหญ่3ข้อย่อย โอเคเนาะอยู่บ้านลองหาสับเซตของทุกแบบแต่มันจะมีข้อหนึ่งที่แบบ ครูขอไม่พูดละกันเพราะถ้าพูดมันจะเป็นการบอกข้อสอบเลยเว้ยซึ่ง เอาเป็นว่า มันจะมีข้อยากข้อหนึ่งเป็นข้อที่แบบวัดจริงๆว่ากึ่นอยู่รู้หรือเปล่าข้อเนี้ยครูขอเก็บคะแนนให้กับเด็กที่ คิดออกละกันโอเคนะครูจะไม่พูดแต่แกไปลองคิดดูเรื่องราวเซตที่มันแบบน่าจะเป็นอะไรประหลาด หรือว่าลองเล่นดูก็ได้เซตที่มีสมาชิก0 1 2 3 4หาสับเซตได้กี่แบบลองดูนะ โอเค อ่ะ สับเซตจบแล้ว ทีนี้อีกหนึ่งข้อที่แบบ เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันนะคะลูก คือการพิจารณาการเป็นสมาชิก และการเป็นสับเซตนะคะ ครูให้ทริคง่ายๆลูก การเป็นสมาชิกนะคะ ให้ดูทั้งก้อนเลย ส่วนการเป็นสับเซตเนี่ย ให้ดูข้างในปีกา แล้วเทียบเหมือนแกเล่นเกมจับผิดภาพอะเฮ้ย ตอนนี้ 16 นาทีแล้วอะครูต้องจบคลิปภายใน 18 นาทีเว้ย ดังนั้นช่วยครูด้วย อ่ะ โอเค วิธีการดูนะลูก เอาง่ายๆเลย ครูถามใน 8 ข้อเนี้ย ข้อใดถูก ข้อใดผิด ดูยังไง แกสังเกตก่อนนะ เครื่องหมายแรก แกสังเกตเห็นเครื่องหมายอะไร การเป็นสมาชิกใช่ปะ เวลาครูดูครูบอกให้ดูอะไร ดูทางก้อนเว้ย ดูทางก้อนแสดงว่าเหมือนแกได้เก็บจะผิดภาพอ่ะ แกเอาอันเนี้ยไปเทียบ มีใน A อ่ะ มีอะไรที่หน้าตาแบบเนี้ยอยู่ปะ มีปะ นี่ไง เห็นปะ มี ถ้ามีปุ๊บ ถูกทันที เคลียร์นะ เคลียร์นะ ถ้ามีปุ๊บ ถูกทันที ต่อนะ ทีนี้แล้วครูบอกว่า ดูเห็นเครื่องหมายแบบนี้ เครื่องหมายสับเซต เวลาเราดูให้เราดูไส้ในเว้ย ให้เราดูไส้ใน เอาไส้ในอะไปเทียบ เหมือนปิดปีกกาออกไปหนึ่งชั้น โอเคปะ แล้วดูก็ดูเอาอันเนี้ยไปเทียบ ตัวแรกเทียบก่อน ในเซต A อะมีอะไรหน้าตาแบบนี้ปะ มีปะ มี นี่ไง ถูกเปล่า แล้วคิดต่อ ในเซต A อะมีอะไรหน้าตาแบบนี้ปะ มีปะ มีปะ นี่ใช่ปะ ไม่ใช่ นี่ใช่ปะ ไม่ใช่ นี่ใช่ปะ ไม่ใช่ ดังนั้นตัวเนี้ย ไม่มีเว้ย พอไม่มีเพียงตัวใดตัวหนึ่ง เราจะตอบว่าตัวเนี้ยไม่ใช่สับเซต โอเคปะ แต่กูถามว่าข้อใดถูกข้อใดผิด ข้อเนี้ยผิด โอเคนะ ต่อนะ ข้อ3 ข้อ3 ดูเห็นเครื่องหมายแบบนี้ คือเซตอะไรลูก เซตว่าง เซตว่างเนี่ยครูถามมีสัญลักษณ์อีกสัญลักษณ์คือหนึ่งคืออะไรลูก คือวงกลมแบบนี้ ในเซตจำได้ปะ เครื่องหมายนี้เอาแยะ เครื่องหมายเป็นสมาชิกให้ดูทางก้อน เช็ค มีปะ นี่ไง เห็นเป้าชัดเจนขนาดนี้ แสดงว่าข้อเนี้ยถูก ที่เหลือลองทำดูลูก เอาโอเค เดี๋ยวข้อนี้ต้องพูดว่ะ คิดตามนะ เหมือนเดิมเซตว่างเป็นสับเซตของเซต A ไหม แกจำได้ปะ เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซต ถูกทันทีลูก อย่าไปคิดเยอะ โอเคนะ ที่เหลือ pause ก่อน pause วิดีโอ แล้วลองทำดู เดี๋ยวครูเฉลย ครูขอติ๊กไว้ก่อนเนาะ อันนี้ดูทางก้อน ดูทางก้อน ไม่มีผิด ดูทั้งก้อนไม่มีอะไรหน้าตาแบบนี้เลยใน A ผิดเว้ย subset subset ดูข้างใน เช็คข้างในลูก ข้างในเนี่ยใน A มีขอโทษนะในคือมีอะไรบ้างมี2กับ3แกเช็คเว้ย2มีใน A ไหมมี3มีใน A ไหม B ข้อเนี้ยถูก ต่อนะข้อสุดท้าย1เป็นสมาชิกของ A หรือเปล่า มี1อ่ะเอาทั้งก้อนไปเทียบมี1ไหมไม่มีผิดทันที ต่อนะ1เป็น subset ของ A ไหม มีเขาพี่ครูบอกว่า subset อะให้ดูข้างในใช่ปะแต่ครูถาม1อะมีข้างในให้แกดูปะ มันมีปีกกาปะไม่มีแกจำไว้เลยเว้ยถ้าพูดถึงสัญลักษณ์ subset ฝั่งกันเนี้ย ฝั่งหัวใจเนี่ยจะต้องเป็นเซตเสมอ โอเคนะเคลียร์นะเท่านี้แหละพวกนี้สู้ๆขอให้สอบได้ละกันใครที่ดูคลิปครูจนมาถึงตรงเนี้ยขอให้ได้คะแนนแบบ8 9 0 8 9 0ทุกคนเลยโอเคนะคะสู้ๆค่ะ